นะฮะ ขึ้นแล้วน้องก็โดดลง
มีเสื้อด้วยนะครับ เสื้อน้องเปลี่ยนนายนะครับ
พี่บอยเอาเสื้อน้องเป็นนายด้วยนะจ๊ะ
ได้เลยนะคะ
ลุงยอด เอาถ้วยน้ำก่อน เอาถ้วยน้ำติดไปก่อนไหม ถ้วยน้ำมา
ไม่ต้องหรอกมีถ้วยเยอะแยะร้านขายของเยอะ
เขาบอกเอาติดด้วยนะ
มีร้านขายของเยอะแยะเดี๋ยวซื้อน้ำเย็นแล้วก็ซื้อถ้วย
โอเค จัดไปจัดไป
ก็มีรสช็อกโกแลตด้วย ราคาพิเศษเลย
นิ่งๆแม่นิ่งๆก่อนนิ่งๆก่อน
ลุงยอดบอกแม่แม่นิ่งๆหน่อยจะครับ ของแท้พี่ของแท้ ของแท้ครับ อ๋อรถเข็นใส่เสื้อไม่มีรถเข็นครับแม่แม่ต้องแบกเสื้อไปครับแม่แม่
แสดงว่าเขานี่กันไปแล้วใช่ไหมแป๊บไปข้างหน้าเลยข้างหน้าเลย
นี่อ่ะ มาครับมาครับผมถ่าย หนึ่งสองครับ
เชิญร่วมทำบุญได้นะคะเชิญร่วมทำบุญได้ ร่วมทำบุญได้นะคะบ้านสุขสุดท้ายนะคะ
ร่วมบุญได้นะครับร่วมบุญกับพี่บิณฑ์บรรลือฤทธิ์ได้นะครับ10 บาท20 บาทแล้วแต่กำลังศรัทธาครับร่วมบุญกันได้เลย ถ่ายรูปด้วยร่วมบุญด้วยนะครับสร้างบ้านสุขสุดท้ายนะครับ
ร่วมบุญได้นะคะ
ร่วมบุญกับพี่ใส่ถุงอ่ะ ที่น้องสตาร์ถือได้เลยนะครับน้องอ๋อมน้องสตาร์ถือถุงอยู่นะครับ
ร่วมบุญได้นะคะ
ธนบัตรใส่ถุงได้เลยนะครับ ร่วมบุญได้ครับน้องสตาร์น้องบุญกับ นางเอกช่อง 7ได้เลยนะครับพี่หนึ่งประกาศหน่อยพี่หนึ่งประกาศหน่อย
ร่วมบุญได้นะคะร่วมบุญได้ค่ะ
ทำบุญได้ครับใส่ถุงได้เลยครับใส่ถุงกับนางเอกได้เลยนะครับ
มาร่วมบุญสร้างบุญด้วยกัน
ได้ครับนี่คือตลาดริมมูลนะครับแนะนำนะครับใครจะมาอุบลราชธานีแนะนำให้มาตลาดริมมูลนะครับของขายมากมายนะครับนะของขายมากมายแล้วก็ บรรยากาศสบาย เดินอยู่หน้านะครับเดี๋ยวเดินมาเดี๋ยวเดินมาเดี๋ยวเดินกลับมาเดี๋ยวเดินกลับมานะ
ร่วมบุญได้นะคะ
ได้ครับร่วมบุญได้ครับถ่ายรูปได้ครับผมเชิญเลยครับ
ร่วมบุญสร้างบ้านสุขสุดท้ายนะคะ
มาครับ กล้องมาครับ เซลฟี่ใช่ไหมครับ
ร่วมบุญได้นะคะสร้างบ้านสุขสุดท้าย
ร่วมบุญกันได้นะครับกับพี่บิณฑ์บรรลือฤทธิ์
เป็นนายครับเป็นนาย เชิญเลยครับขอโทษทีครับเดินเลยนะครับ ครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับ
ตามเพจ
ได้ครับ ไปครับนี่วันนี้เราอยู่ที่ตลาดริม นะครับเชิญเลยครับเลยครับพี่ท็อปครับนี่ครับพี่ท็อปครับถ่ายรูปพี่ท็อปได้เลยมาเอากล้องมาเอากล้องมาเฮ้ยจะถ่ายรูปดู นะครับ1 2 3 1 2 3ครับ1 2 3 1 2 3ครับเรียบร้อยครับ เชิญเลยครับไปไหนอ่ะ
ร่วมเงินทำบุญ
คุณนะคะพี่
ได้ครับ ไป
โอ้ย
ลงบุญพี่วินก็ได้นะครับเป็นนายเป็นนาย เป็นนายเข้าไปเลยครับกลับเข้าไปเลยเข้าไปเลยเข้าไปเลย
น้อง
ไอ้บินนะครับมัวจะลุกไม่ได้ครับติดทำเล็บ ไม่มีเอาแล้ว
ขอบคุณนะคะสาธุค่ะ
แล้วมันกำลังขนมาเดี๋ยวเดินเข้ามาเขาลองขนมากำลังขนมา เราถ่ายแปะไอ้แปะเดินไปไหนไอ้แปะ ร่วมบุญครับร่วมบุญครับร่วมบุญนะครับร่วมบุญกับพี่บินแล้วก็ นะครับโครงการบ้านสู่ท้ายได้นะครับนี่ครับนอนะครับอยู่คนด้านหน้าแล้วนะครับ ร่วมบุญได้นะครับพี่บินบรรลือฤทธิ์มาแล้วนะครับร่วมบุญกันได้นะครับใครจะร่วมบุญ เป็นนายติดตามอยู่ติดตามอยู่ FC
ข่าวว่าเจอเจ้าของเขาเหรอคะ
เนาะ
ไม่น่าใช่ครับ
ไม่น่าใช่หรอก
แสดงว่าหลอกเรา
เขาไม่หลอกหรอกครับเขาอาจจะคิด
สงสารเขาอ่ะอยู่กับพี่บินดี
นะครับเขาอาจจะไม่คิดไม่ได้หลอกเขาอาจจะคิดว่าเป็นหมาเขานะครับที่หายไปแต่น่าจะไม่ใช่มากกว่า
ใช่ใช่
นะครับ
ยอดผู้ติด
ใช่
ได้เงินนะคะ
เขา ก็คิดว่าเป็นหมาเขาแต่ไม่น่าจะใช่
ขอโทษทีนะครับ ถ่ายรูปกันได้นะครับกับน้องเปลี่ยนนายก็ถ่ายรูปได้นะครับ ร่วมบุญกันด้วยนะครับ
ร่วมบุญกับพี่บินนะครับถ่ายรูปได้เลยถ่ายรูปได้เลยนะครับ
ร่วมบุญกับพี่บิณฑ์บรรลือฤทธิ์ได้นะครับ ร่วมบุญกับน้องเปลี่ยนนายก็ได้นะครับ เรามีเสื้อน้องเปลี่ยนนายมาจำหน่ายด้วยนะครับตัวละ400 บาทครับ
ครับมีเสื้อมาจำหน่ายด้วยนะครับ
ซื้อตรงนี้ได้เลยนะครับกับรูปกับเสื้อน้องเปลี่ยนนายนะครับ
ฮะ วิ่งครับวิ่งครับ ตั้งบ้านสุดท้ายครับ
น้องเปลี่ยนนายก็มาครับถ่ายรูปกับน้องเปลี่ยนนายก็ได้นะครับ ร่วมบุญกับพี่บิณฑ์บรรลือฤทธิ์ก็ได้นะครับ ถ่ายรูปกับน้องเปลี่ยนนายก็ได้นะครับ
ไม่สวยถ่ายใหม่ครับไม่สวยถ่ายใหม่ ไม่สวยถ่ายใหม่ ไม่สวยเอาที่ถ่ายใหม่ถ่ายใหม่ไม่สวยถ่ายใหม่ ไม่สวยถ่ายใหม่ครับ
ไม่ใช่ว่าเหรอ
เดินหาไม่นี่เลยแล้วมาถ่ายรูป
ถ่ายรูปครับพี่ท็อปนะครับพี่บิณฑ์บรรลือฤทธิ์นะครับเดี๋ยวยืนไกลๆนิดนึง
แม่เขาเลยเนี่ยโอ้ทำไมมีเมียสวยจังเหรอ มีเมียสวยมากเลยอ่ะคุณอ่ะ ร่วมบุญนะครับแต่ถ่ายรูปได้จ้ะถ่ายรูปได้นะครับ เดี๋ยว น้องๆก็เดินมาถ่ายรูปก็จะมาถ่ายกับน้องเอง นะครับเพราะว่าเรากำลังโฆษณาขายเสื้อ
ร่วมบุญก็ได้นะครับกับพี่บิณฑ์บรรลือฤทธิ์ครับถ่ายรูปกับน้องเปลี่ยนน้องอ๋อมมัธยาปิจกูลนางเอกช่องเจ็ดนะครับน้องตาตานะครับ
ได้ถ่ายรูป เป็นไงไอทิศ
ใส่สูงใส่หล่อ
เป็นไงเป็นไงลูก ทนหน่อยร้อนหน่อยร้อนหน่อย
ผู้บริจาค
นะครับอะไรครับระวังระวังครับระวัง
คนนั้นก็จะได้ขึ้น
น่ารักไหม
ค่ะ
สวรรค์
น่ารักไหม
จิตใจผิดทำไม
ไปไหนมาเอาไปเอามา พี่เอาไปเอา
เอามาให้หน่อย
เจ้าก็มีหา เดี๋ยวกลัวจะโดนกลัวจะลืมกันไม่ได้หรอก
ดีครับผม ร้องไห้เดือนได้นะครับ ปรากฏเป็นคิดถึง
ขอบคุณนะครับ ขอบคุณนะครับเดินต่อครับ นี่ครับ
ยังหล่อเหมือนเดิม
รอเหมือนเดิมครับ
ออกมาแล้ว น้องเปลี่ยนนายนะครับผม
เฮ้ยใครเนี่ย
น้องเปลี่ยนนายโอ้โหนะครับผมสวัสดีครับเปลี่ยนนายครับเปลี่ยนนาย
ใครครับเนี่ย
ครับผม พี่โหยสวัสดี สวัสดีครับผม พี่ยอดสวัสดีครับสวัสดีทุกคนครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
เปลี่ยนนายเปลี่ยนนาย มา ครับผมด้านนี้เลยนะครับด้านนี้นะครับน้องเปลี่ยนนายมาแล้วนะฮะ สวัสดีครับ สวัสดีครับผมสวัสดีครับ ฮะ คนนั่งเครื่องมา โจร
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรกอดได้ครับกอดได้กอดแล้วลูบคอกอดแล้วลูบคอ
มาครับเลยเข้ามาทางนี้ครับผมนะครับ
<laughs> ครับ
ประดำพิธีบริจาคเราอยู่ด้านนี้ครับผมนะครับ
ทำเลย
โอ้ย
ตูดมันๆเลยตูดมันๆเลย
อ๋อ นี่สวัสดีครับเสื้อหมาเราก็ขายนะครับเสื้อหมานะ สวัสดีครับ
ทำบุญไปแล้วขอบคุณครับ เขาเดินไปแล้วนี่ เขาเดินไปแล้ว อะไรเขาเดินไปแล้วพี่เดินไปแล้วเขาเดินไปแล้วเนี่ยเขาบอกทำไปแล้วเขาเดินไปแล้ว
มีคนเรียกค่ะ
ครับ
คนเรียกจาก
ตรงไหนครับเขาทำเขาบอกทำไปแล้วไม่เหรอ
ไม่ค่ะผู้หญิง
อ๋อเดี๋ยวเดินกลับมาครับเดี๋ยวเดินกลับมาไม่เป็นไรเดี๋ยวเดินกลับมา
มีปากกา
พี่ท็อปครับพี่ท็อปครับพี่ท็อปครับข้างๆครับข้างนี้ครับเขาทำบุญครับ ตัวบุญครับ
ครบคนแล้วนะคะแต่น้อง ได้ ปากกาอยู่กับทีมงานเพิ่นบอก
โทษครับ
ร่วมบุญกันได้นะครับร่วมบุญกับพี่บิณฑ์บรรลือฤทธิ์ได้ครับ ครับตรงนี้ครับพี่บิณฑ์บรรลือฤทธิ์ครับ ครับใช่ครับคนนี้มีเขาครับพี่บิณฑ์บรรลือฤทธิ์ครับ ร่วมบุญกันได้ครับ
TikTok เป็นไร
เมื่อกี้มันบอกว่าอะไรวะเมื่อกี้พอภาพมันมืดใช่ไหมรถมันเยอะ AI มาจับมันบอกว่าไม่ปลอดภัย ใช่ไหม
ผมโดนเหมือนเดิมเลย
อะไร
ล่วงละเมิดทางเพศ
แล้วอันแรกอันแรกล่วงละเมิดทางเพศ
ไอ้นี่ไงเขาแต่งตัวกันใส่รัดแนบเนื้อไง
โอ้โหอะไรก็ไม่รู้ นี่โดนไปพรุ่งนี้เช้าอ่ะ
โอ้ยนู่นโดนอาทิตย์หนึ่งอะผมอะ
อันช่องหลักอะโดนอาทิตย์หนึ่ง
ไม่เป็นไรหรอกมีหลายช่องมีสองช่อง
ปิ้งไม้ละ5 บาท
นะครับวันนี้อยู่กับพี่ต้นนะครับตอนนี้ต่อพี่ต้น เกมไปสองช่องพรุ่งนี้เช้าพรุ่งนี้ได้บ่ายตอนเย็นนะครับเดี๋ยวไปช่วยกันถล่มเขาหน่อยนะครับ
เช้า
เขาเล่นติดไม้ติดมือไปเดี๋ยวผมยังไม่เดี๋ยวต้องขึ้นไปนับเงินก่อนในกระเป๋าเป็นนายนะครับ ว่าตาต้นติดมือไปไหม
อ่าฮะฮะ
ถ่ายรูปกับพี่บิณฑ์บรรลือฤทธิ์ได้นะครับ
เอาเดินก่อนนะน่าถ่ายรูปได้จ้ะถ่ายรูปได้ทำบุญได้นะครับ10 บาท20 บาทแล้วแต่กำลังศรัทธา
พี่
ครับ
ผมมันเขี้ยวมากเลยนะ
ทำไมอ่ะ
ดูดิ ขากระเตี้ยทำเป็นเดินหน้าเชิด
เอาคุณ
คุณดูดิ
โอ้ยคุณบูลลี่
คุณดูดิคุณดูดิ
คุณบูลลี่หมาผม คุณบูลลี่หมาผม
แหมใส่เสื้อทำเป็นใส่เสื้อเท่
นี่คุณต้นผมบอกเลยว่ากลางคืนเนี่ยมีคนเขาจ้างผมจุ๊บมันด้วยนะ
เออ
ให้ผมดม5 ใบแดงเลยนะ5 ใบแดงเลยนะ
มันไส้ไงทำเป็นดูอยู่เป็น
คืนนี้
ดูดิคุณดูคุณดู
ไหม คืนนี้มีคนจ้างผม
แหม ดูดิถ้าทำเป็นหน้าเชิด
คืนนี้มีคนจ้างผมดมปาก500เนี่ย
แหมใส่เสื้อดูดิดูดิทำเป็นใส่เสื้อโธ่โธ่
เดี๋ยวดู โทษครับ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 
มีจำหน่ายนะครับตัวละ400 บาทนะครับเสื้อน้องเปลี่ยนนายนะครับ
นี่
ขายอยู่ด้านหน้านะครับเสื้อน้องเปลี่ยนนายตัวละ 400 บาทนะครับ
งงเขาเดินกับพ่อเขา ถ่ายแล้วค่อยถ่ายแล้ว
แล้วแต่แหมทำเป็นเชิดหน้าดูดิ มันไส้
ทำบุญด้วยครับทำบุญด้วยถ่ายได้ทำบุญได้นะจ๊ะ ร่วมบุญกันนะครับร่วมบุญกันนะครับ แสดงว่าเขา เดินไปแล้ว พ่อใหญ่บินพ่อใหญ่บินนะ ดาราศูนย์มาแล้วครับมาแล้วครับ นี่ช่องพ่อช่องลูกเขาเลยนะเนี่ยนะช่องพ่อตอนนี้2,300ช่องลูก นะช่องลูกเบาๆนะครับเบาๆนะครับ1,500นะครับเดี๋ยวคืนนี้นะครับ ไปเจอกันใน
น้องเปลี่ยนนายหรือ
ไลฟ์สดนะครับนะในไลฟ์สด
น้องเปลี่ยนสัญญาไหม
ใจเย็นๆนะแม่ๆนะเสื้อไม่ต้องห่วงถึงมือแน่นอนใจเย็นๆนะครับ
TikTok ช่องหลักโดนบล็อกไปอีกแล้ว
กำลังทย อยมากำลังทยอยมานะครับ
อั นหลัก
ร่วมทำบุญครับพี่ครับพี่ท็อปครับครับครับ อาศัยบุญก็อาศัยไปแล้วเอา